สวัสดีค่ะ แม่อุบลพาเพลิน ช่องแม่อุบลพาเพลินมื้อนี้สิมาบอก ข่าวเกี่ยวกับ Facebook Reels ตอนนี้แม่อุบลตั้งค่าและสร้างรายได้ เดี๋ยวคอยดูนะคะ ว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า ที่โปรไฟล์ส่วนตัว ที่เพิ่นให้ตั้งค่าโปรไฟล์ส่วนตัวแม่อุบลตั้งแล้วเมื่อคืนนี้ คอยดูผลงานต่อไปเด้อค่ะ ว่าจะสร้างรายได้ได้บ่ ถ้าสร้างได้ ถ้าเป็นแบบใดเดี๋ยวแม่อุบลจะเอามาอธิบายบอกบอก บอกพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่สนใจอยากจะสร้างรายได้กับ Facebook เดี๋ยวแม่อุบลตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ ถ้าทำได้ทำสำเร็จ แล้วจะเอาข่าวดีมาบอกนะคะ ขอบคุณค่ะ ตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกมองใดละบัดนี้ แน่ใจไหมว่าต้องการหยุดการสตรีม ตกลงค่ะ